น่ากลัว เฮ้ย เห็นปะเป็นช่วงที่แบบนอนไม่พอ กดสิวได้จะแดงแจ๊ดแจ๋กันไปหมดเลยนะคะ จะออกไปสู้กับ สาวเกาหลีสวยๆได้ยังไง เพราะฉะนั้นแจนจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งโซลา BB Cushion Ultra Matte นะคะ มี SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนะคะ โซลาตัวนี้นะคะ มีทั้งแบบซองแล้วก็แบบตลับเบอร์ 20 ก็คือผิวขาวเหลือง สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ 30 สำหรับผิว2สีนะคะ สามารถหาซื้อได้เฉพาะออนไลน์นะคะ ค่อยๆมาแตะที่หน้าเลย ตบไปเลย เวลาที่เราตบ cushion แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวไหนให้แบบหาฟองน้ำที่แบบมันสะอาดสะอาดไม่มีเนื้อผลิตภัณฑ์อะไร ให้เราแบบมา tap ๆกดๆอ่ะ มันจะเป็นการเอาเนื้อ cushion ส่วนเกินออก ลง cushion ไม่ลง cushion นะคะ น่ากลัว เฮ้ย เห็นปะนี่นะคะทุกคนก็เป็นผิวหลังจากที่แจนลง cushion โซลาทั้งหน้าแล้วนะคะ ผิวมันดูผ่องขึ้นนะคะ แล้วบางสบายอ่ะไม่ได้รู้สึกแบบหนักหนาแน่น crack อะไรนะคะทุกคน ใต้ตาแจนก็คือแบบดีขึ้นมากๆ ไม่ได้อิดโรยแบบเมื่อกี้แล้วนะคะ วันนี้วันแรกในการอยู่เกาหลีนะคะ finish look เป็นไงทุกคน ผิวนวลเนียนแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปตามกันนะคะทุกคน
Sola.